สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักของน้องแก้วทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกๆคนนั้นมาที่หมู่บ้านบานโป่งนะคะ แล้วก็จะเป็นที่วัดเนาะ เมื่อนี้ก็มางากันตีในช่องน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเดิมค่ะ เมื่อนี้ก็ตี้ป้าปี้ๆน้องๆเฮามาตีหมู่บ้านบ้านโป่งค่ะ แล้วก็ตะเหลียวนี่กูก็อยู่ตีวัดค่ะ ตีวัดหมู่บ้านบ้านโป่งค่ะ เฮาตี้มาอีสังกันเนาะ เป็นสังแหละต้องมา ตีบ้านบ้านโป่งนี่ 1 ปีก็ต้องมาหนึ่งปอก ในช่วงเข้าพรรษามันอี้เนาะ เป็นสังแหละซ้ำมา ก็เปื้ออีสัง แล้วเฮามีหินหอยอีสังมันไว้ แล้วซ้ำมีความหมายว่าจะหือ แล้วเฮามี ตี้ว่าเจื้อมีวัฒนธรรมประเพณีอีสังจะหือ แล้วตี้เฮาตี้ต้องฮักษา เปื้ออีสัง ก็ตะเหลียวนี่มาแผวตีบ้านบ้านโป่งแล้ว ขั้นตอนแรกตี้เฮาตี้ไล่เฮ็ดนั่นก็คือเข้าไปตีในวัดค่ะ เดี๋ยวตี้ป้าปี้ๆน้องๆเฮาตุ๊กๆก่อตุ๊กๆคนเข้าไปในวัดค่ะ ไปจอมกันตีในวัดค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ก็จะบอกว่าไปที่ในวัดเนาะ ก็ตอนนี้เนาะ ก็กำลังมีการสวดพระธรรมกันนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย ก็ต้องขอโทษและก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เราเข้าไปกันที่ในวัดกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ก็เลือกที่จะมาเปิดคลิปที่หน้าวัดเลยทันทีค่ะวันนี้นะคะ ตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นขันที่เรามา จะบอกว่ามาแฮนขันธรรมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขันนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ จะมีน้ำซักสบู่ แล้วก็มีขนมนมเนยอะไรต่างๆ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วข้างบนก็จะใส่เงิน 5,000 จ๊าดนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เรามาด้วยกันหลายคนค่ะ นี่เลยนะคะ ที่หมู่บ้านบ้านโป่งนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะหันกล้องให้ทุกคนได้เห็นคนที่มาในวัดเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆที่หน้าวัดนะคะ หมู่บ้านวันโป่งนั่นเองค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศตี้หน้าวัดหมู่บ้านบ้านโป่งค่ะ ปี้ๆน้องๆเฮาค่ะ วิวบรรยากาศมื้อนี้ก็แดดออกแฮงหนาป่นตีนะคะ แดดก็ฮ้อนหลายปอสมควรค่ะ ก็วิวบรรยากาศก็ออกมาแบบงามค่ะ ตวยก็ใจดีหูใจดีตาค่ะ ตวยก็รู้สึกสดชื่นหูสดชื่นตามากเลยนะคะ ตอนนี้ คืออันนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆที่ในวัดนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ วิวสวยไหมคะ วิวสวยงามมาก บรรยากาศดูแล้วรู้สึกแบบชื่นตาชื่นใจสุดๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิวแบบรอบๆนะคะ ที่วัดหมู่บ้านบานโป่งค่ะ วันนี้ก็ มาจะบอกว่ามาแฮนขันถ้ำที่หมู่บ้านบานโป่งนั่นเองนะคะ1 ปีก็จะมีการมา1 ครั้งนั่นเองค่ะ แล้วนี่ก็ป้าปีน้องๆเฮาไปตัววิวบรรยากาศตีในวัดมาเป็นตีเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ป้าไปตัววิวบรรยากาศตีหน้าวัดแล้วก็ตีวัดว่าเป็นจะฮือพองค่ะ แล้วแต่แล้วนี่อู้ ว่าแก้วเนาะก็ที่มาชี้แจงหรือว่าบอกกับปีน้องๆเฮาว่าเป็นสร้างแหละต้องมาแล้วเปิดสร้างแล้วเขามีหีดหอยอีสร้างเนาะค่ะ ตอนนี้นะคะก็พาทุกๆคนเนาะก็ไปดูวิวบรรยากาศที่ในวัดแล้วนะคะ แล้วก็พาไปดูบรรยากาศที่หน้าวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมา ตอนนี้เนาะก็จะมาชี้แจงนะคะ ว่าทำไมน้องแก้วถึงต้องมาที่หมู่บ้านบานโป่ง1 ปี 1 ครั้ง แล้วก็เป็นในพรรษาด้วยนะคะ แล้วเราทำไมต้องมาแฮนขันถ้ำที่บานโป่งแล้วทำไมมันเป็นเพราะอะไรนะคะคำว่าแฮนขันถ้ำเนาะค่ะพี่น้องน้องเฮาเนาะก็มันก็อาจจะตี้ไรยินแล้วก็อาจจะตี้ฮู้จักแต่มันก็อาจจะตี้ไม่ฮู้จักกันค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็ตี้มาบอกกล่าวแล้วก็กล่าวแหนคือพี่ๆน้องๆเนาะว่าเป็นนิสังและเฮาต้องมีเนาะค่ะก็คำว่าแฮนขันถ้ำนี่มังตีก็มีค่ะมังตีก็มีค่ะคำว่าแฮนขันถ้ำก็หมายความความหมายของมันเนาะก็เหมือนดังว่าเฮาไลมีเช่นว่ามีทรัพย์สมบัติหรือว่าบนอารมณ์จะบอกว่าที่บอกว่าเจือมีขกุลมุนลาตีในบ้านนี้เนาะแล้วเฮามีขกุลมุนลาตีในบ้านนี้ หรือว่ามี ตุปีพระปีสร้างตีใหญ่เข้ามาอยู่ในวัดนี้เฮาก็เลยมีการมาใจ ที่ว่าเจือเหมือนดังว่าเฮานี่แปดลาแปดตีอยู่ปานอ้อนของเฮาแล้วเฮาก็จักมาใจตีอยู่ปานอ้อนของเฮาแล้วก็หรือว่าปีๆน้องๆของเฮานังอันค่ะคำว่ามาแฮนคันถ้ำก็คล้ายๆเหมือนว่าเฮามาใจตีอยู่ปานอ้อนของเฮาตี คล้ายๆเหมือนว่าเหมือนน้อยเฮาอยู่ที่นี่ใหญ่มากก็เมื่อไรมาอยู่ต่างบ้านพองอ่ะหรือว่าไรใหญ่ไปเอาผัวเอาเมห้าหรือว่า ไรใหญ่เฮินไปอยู่ต่างตีห้าเฮาก็ลืมตีอยู่ปานอ้อนของเฮาแล้วเฮาก็จักมาใจตีอยู่ปานอ้อนของเฮา1 ปี 1 ปอก โดยการตีว่ามาแฮนขันถ้ำตีนี้นะเหมือนนางอันคาอันนี้ก็ที่เป็นวัฒนธรรมและก็ตึงประเพณีของเฮาแห่งอย่างหนึ่งตี เฮาไล่รักษากันไว้นั่นเองค่ะก็คือ คำว่าแฮนขันธรรมนะคะ ก็เช่นว่าเรามีมรดกตกทอดอยู่ที่ในหมู่บ้านนี้ มีพี่มีญาติอะไรอยู่ที่ในหมู่บ้านนี้นะคะ และเรานั้นไม่ทอดทิ้งนะคะ แล้วเราก็กลับมาจะบอกว่า กลับมาหาเนาะกลับมาหานะคะ แต่ทางเชียงตุงจะเรียกว่าบอกมาใจ ก็กลับมาหาที่อยู่ที่เดิมของเรา แล้วก็กลับมา1 ปี 1 ครั้ง เช่นว่าคล้ายๆเหมือนมาเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือในพรรษาเนาะก็จะมีการมาทำบุญที่วัดก็คือมาแหนขันถ้ำนั่นเองนะคะ ที่น้องแก้วก็คือได้มาที่หมู่บ้านนี้เนาะก็คือทุกๆปีเลย แล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายเห็นสักปีเนาะอันนี้ก็จะเป็นปีแรกที่จะถ่ายเห็นนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้ในเรื่องว่ามาแหนขันถ้ำคืออะไรนั่นเองนะคะ ก็คือทำไมหลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมน้องแก้วถึงต้องมา น้องแก้วมีจะบอกว่ามรดกตกทอดที่นี่เหรอ หรือว่ามีพี่ชายน้องชายอะไรที่มาอยู่วัดนี้หรือเปล่านะคะ น้องแก้วก็จะตอบว่า น้องแก้วนะคะ ก็ตอนแรกๆเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันคำว่ามาแหนขันถ้ำคืออะไร แล้วทำไมต้องทำด้วยน้องแก้วก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้รู้แล้วค่ะ แล้วน้องแก้วก็จะบอกว่าที่มาเนาะก็เพราะว่า คุณพ่อนะคะ คุณพ่อของน้องแก้วคือคนในหมู่บ้านบานโป่งนะคะ แล้วนาของน้องแก้วตอนนี้ก็คือมีอยู่ที่ในหมู่บ้านบานโป่งแล้วก็มีที่ดินอีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านบานโป่งนะคะ ที่เรามาแหนขันถ้ำนั่นก็คือเป็นการที่ บอกว่าเราน่ะไม่ลืมว่าเราเคยเป็นคนที่นี่ แล้วก็เราเคยอยู่ที่นี่ เรามีมรดกตกทอดอยู่ที่นี่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็ ปีๆน้องๆของเฮาเนาะก็อาจจะตี้สงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาว่าเอ้ยเป็นสร้างไหนน้องบัวแก้วเป็นสร้างไหนต้องไปตีหมู่บ้านบ้านโป่งกับกอบอีซังเปิดอีซังเนาะค่ะก็ตี้กล่าวว่า อู้เนาะป่อของอู้เนี่ยเป็นคนบ้านโป่งค่ะแต่เลี้ยวก็มีนาอยู่ตีบ้านโป่งมีตีดินอยู่ตีบ้านโป่งค่ะ ก็เลยต้องในมาใจค่ะ1 ปีก่อน1ปอกค่ะ ตั้งแต่น้องแก้วนะคะ เกิดมาก็คือได้เห็นประเพณีแล้วก็ได้ทำตามคุณแม่มาโดยตลอดนั่นเองนะคะ ก็คือน้องแก้วก็ตอนติดเว้นดูอ่อนเล็กน้อยเนาะก็ฮู้จักว่าเป็นอีซังก็เปิดอีซังแล้วเป็นซังแหละต้องเฮ็ดแต่ว่าใหญ่มากก็เฮาก็เลยเห็นฮู้มาเนาะก็ประเพณีนี่เอาประเพณีอันนี้ก็เหมืองบานเหมืองตีเหมืองตั้งก็อาจจะติมีแต่ว่าประเพณีอันนี้มีสำหรับใน ตีเจียงตุงเฮานี่ก็สำหรับตีมีค่ะก็มันก็คงที่ฮู้จักแต่มันก็อาจจะติมฮู้จักค่ะแต่ว่าประเพณีก็อาจจะเป็นแบบว่า มาใจค่ะมาใจแล้วก็แต่เร็วนี้ค่ะตีป้าปีๆน้องๆของเฮาเนาะไปร่วมพิธีด้วยกันค่ะ แต่เร็วก็ไปสัก กับหนึ่งแล้วก็เขาก็ไป เข้าพิธีด้วยกันที่ว่าต้องหมักอยากนำนั่นเองค่ะ ก็คือไป จะบอกว่า ไปกรวดน้ำหรือว่าเข้าพิธีโดยการที่ว่าเหมือนเขาขอศีลห้าหรือว่าอะไรเหมือนเข้าวัดปกตินะคะแล้วก็จะไปร่วมกันค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะทุกคนหรือว่าจะอาจจะพาทุกคนไปดูวิทยากาศอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนนะคะแต่ตอนนี้นี่คือยังไม่แน่ใจนะคะก็ตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าน้องแก้วจะพาทุกคนไปเข้าพิธีเลยหรือว่าจะพาไปดูอะไรนะคะตามไปเลยค่ะทุกคนไปเลยค่ะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะพาทุกคนไปไหนนะคะแต่ตอนนี้รู้แล้วค่ะดูวิวบรรยากาศสิคะว่าสวยขนาดไหน ดู สวยมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบสวยมากที่สุดแล้วก็ที่สวยยิ่งกว่านั้นนะคะทุกคนดูสิ สวยงามมาก แล้วที่สวยยิ่งกว่านั้นคือตรงนี้ค่ะ นี่เลย เห็นวิวทุ่งนานะคะสวยงามมากตะกี้ก็จะถ่ายกล้องหลังให้ดูแล้วเนาะแต่ตอนนี้นี่คือ ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะพาน้องแก้วไปไหนนะคะเพราะว่ามาด้วยกันหลายคนนั่นเองนะคะก็ตามพี่ๆเขาไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าจะพาน้องแก้วไปที่ไหนนั่นเองค่ะ ก็คิดว่าพี่ๆเขาจะพาไปไหนแต่ตอนนี้รู้แล้วค่ะพามาดูในครัวนะคะวันนี้ที่ในหมู่บ้านบ้านโป่งนั้นก็มีการตานพานั่นเองนะคะก็จะตานพาด้วยแล้วก็คือตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นเจ้าโหศีลที่เลี้ยงข้าวนะคะตอนเย็นก็จะเป็น เจ้าตานพาที่เลี้ยงข้าวนะคะก็กลายเป็นว่าที่วันนี้ ที่หมู่บ้านบ้านโป่งนั้นก็มีการจะบอกว่าเลี้ยงข้าวสองมื้อนั่นเองนะคะมื้อเช้ากับมื้อเย็นนั่นเองค่ะเมื่อนี้ตีหมู่บ้านบ้านโป่งก็มีการต้านพาค่ะไปเจ้าก็เล่งเข้าก็เป็นเจ้าโหศิลเล่งค่ะแล้วไปลาก็เป็นเจ้าตานพาเล่งเข้าค่ะเมื่อนี้ก็ป้าบีบีน้องๆเฮามาต้อยในครัวนะคะในครัวตีบ้านโป่งค่ะบีบีน้องๆบ้านโป่งเฮา ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ตัวจานตัวจานจานกินได้หรอก
เขาก็ เยอะๆเลยค่ะน้ำลายไหลแล้วนะคะทุกคนดูสิ
เราเก็บให้กระจายโลแต่ว่าอีกที่บุญของที่มาจ้าเลย
หน้าตา แตงนะคะ ตีเจงตุงเฮาก่อที่ห้องว่าแตงซานำสู่ค่ะเอาหันเยี่ยวก่อนน้ำลายไหลกันกำเดียวเนาะค่ะนี่
กินเลยอร่อยอ่ะ
กินแต่ตะลูแต่มีไข่แล้วก็ตึงปลา
ใจเออว่าต้องรู้ของกัน
นี่ค่ะ ก็มาตีบันโป้งเนาะแล้วก็ปีๆน้องๆตังบันโป้งตอนทับอย่างดีค่ะโอ
ก็วัดเนาะก็ไปนอนนี่ก็ตั้วนางหลังโจ๊กก็ดู
หันอันเดียวนี่น้ำลายที่ไหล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 กันเดียวค่ะ
นางกลางวันน่ะน้องสายสร้างไงกินทองไงก็นอนในตัวนางลูกมาไว้การเลยที่ไหนมันไหน
มากินแตงซาจอมกันค่ะปีๆน้องๆเฮา มากินแตงซาด้วยกันนะคะทุกๆคนมาเลยค่ะน่าอร่อยมากน้ำลายไหลแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
ก็เลยตัวอ้วนอ้วนอะไรตัวเหนือกินให้น้อยเจ๊นอน กี่ปีตัวแทน
ค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหมักก้อนะคะวันนี้ดีมากที่ได้กินหมักก้อนะคะปกติ ในฤดูนี้ยังจะไม่ได้กินเนาะเพราะว่าจะได้กินตอนออกพรรษานะคะแต่ปีนี้ได้กินเร็วมากเลยนะคะ
ไหนแก้วกินอยู่อ่ะ เราอ่ะ
ที่ไทยน่าจะไม่มีเนาะ นี่เลยค่ะ ยั่วๆนะคะ
แตงทุกปีเลย
อันนี้จะเป็นของกินพื้นเมืองเชียงตุงเลยทันทีนะคะ
แก้แตงทุกปีในหลวงอันหลวงมาซา
เมื่อนี้มาตีบ้านโป่งนะจกดีไหนเอาอะไรกินหมักก้อค่ะหมักก้ออาบานอาบานค่ะสีสันงามๆค่ะ
ไม่สูงเขามิงกลาบ้า
ไม่สูงค่ะ <laughs> สีสันงามๆค่ะอาบานอาบานค่ะใส่เกลือก็หวานว่าหวานค่ะอันนี้ของกินมีมาตั้งแต่โบราณเนาะมีตั้งแต่ปู่ย่าตานายของเฮาค่ะนี่ค่ะอาบานอาบานค่ะใส่เกลือก็หวานว่าหวานค่ะตอนนี้ก็กำลังเริ่มพิธีแล้วนะคะก็คือเข้าวัดนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ เตมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นี้ก็เริ่มที่จะกรวดน้ำแล้วนะคะ เรามาขอพรกรวดน้ำด้วยกันค่ะทุกคน นี้ก็เสร็จสิ้นพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็กล่าวคำรับศีลรับธรรมค่ะ มารับศีลรับธรรมจอมกันค่ะปีๆน้องๆเฮา ตั้งนี้ก็ตีย่อนแสงอีกน้อยหนึ่งเนาะค่ะภาพมันออกอาจจะตีออกมาก็งามค่ะ สาธุ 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 ตอนนี้น้องแก้วก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาขอลาพี่ๆ FC ทุกๆคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ มื้อนี้ก็ปาตุ๊กก็ไปเฮ็ดตักสินตักบุญมาเรียบร้อยแล้ว ก็ตี้มาลาตุ๊กก็ตุ๊กคนไว้เพียงเท่าอี้ก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน